ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธ วันที่แปด เดือนที่ห้า ในหัวข้อเรื่อง คุณเป็นพลับพลาแห่งการทรงสถิตของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเก้า ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า ร่างกายของพวกท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้สถิตในท่าน ผู้ซึ่งพวกท่านได้รับจากพระเจ้า และท่านทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง พี่น้องคะ ในพันธสัญญาเดิม ลูกหลานของอิสราเอลขนส่งการทรงสถิตของพระเจ้า จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งทุกครั้ง ที่พวกเขาบรรทุกเต็นท์แห่งสักขีพยานซึ่งบรรจุหีบแห่งพันธสัญญาเอาไว้ ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่แปดข้อที่เก้า พระคัมภีร์บอกเราอย่างเฉพาะเจาะจงว่า ไม่มีสิ่งใดในหีบ นอกจากศิลาสองแผ่น ซึ่งโมเสสใส่ไว้ ณ ภูเขาโฮเรบ เมื่อพระยาเวห์ทรงทำพันธสัญญากับคนอิสราเอล เมื่อเขาทั้งหลายออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ สิ่งเดียวในหีบนั้นคือพระบัญญัติของพระเจ้า วันนี้หัวใจของคุณคือหีบของพระเจ้า นั่นคือสถานที่ที่พระคำอยู่ จงระลึกถึงสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสในเยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สามสิบสามว่า แต่นี่จะเป็นพันธสัญญา ซึ่งเราจะทำกับเชื้อสายของอิสราเอลภายหลังสมัยนั้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราจะบรรจุธรรมบัญญัติไว้ในเขาทั้งหลาย และเราจะจารึกมันไว้บนดวงใจของพวกเขา และเราจะเป็นพระเจ้าของเขา และเขาจะเป็นประชากรของเรา สิ่งนี้สำเร็จในเราเมื่อเราบังเกิดใหม่ เราบังเกิดใหม่โดยพระคำของพระเจ้า และได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระคำ เราเป็นจดหมายที่มีชีวิต ที่ไม่ได้เขียนด้วยน้ำหมึก แต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า ผู้ทรงพระชน ไม่ได้เขียนบนแผ่นศิลา แต่เขียนบนแผ่นดวงใจมนุษย์ สองโครินธ์บทที่สามข้อที่สามสาธุการแด่พระเจ้า พี่น้องคะ บัดนี้คุณเป็นหีบแห่งสักขีพยานที่มีชีวิต และเป็นพลับพลาแห่งการทรงสถิตของพระองค์ เพราะว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้า ผู้ทรงพระชน ดังที่พระเจ้าตรัสไว้ว่า เราจะอยู่ในเขาทั้งหลาย และจะดำเนินในหมู่พวกเขา เราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา และเขาจะเป็นประชากรของเรา สองโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบหก พระองค์ทรงสถิตอยู่ในคุณแล้ว มือของพระองค์อยู่ในมือของคุณ และขาของพระองค์อยู่ในขาของคุณ พระองค์เดินในคุณ และพูดผ่านทางคุณ พระเจ้าไปที่ที่คุณไป คุณอยู่ในพระองค์ และพระองค์ทรงอยู่ในคุณ บัดนี้ คุณไม่เพียงแต่อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเท่านั้น แต่คุณยังนำการทรงสถิตของพระเจ้าไปด้วย ทุกครั้งที่คุณปรากฏตัว คุณก็มาพร้อมกับการทรงสถิตของพระเจ้า จึงไม่น่าแปลกใจ ที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ดว่า พระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระสิริของพระองค์ในชีวิตของข้าพระองค์ และที่ทำให้หัวใจของข้าพระองค์เป็นบ้านของพระองค์ ชีวิตของข้าพระองค์อยู่เพื่อพระสิริของพระองค์ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพระสิริของพระองค์ ทรงสถิตอยู่ใน และทรงดำเนินการจากห้องหัวใจของข้าพระองค์ ดังนั้นซาตาน และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความมืด จึงไม่มีที่อยู่ในข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เราบังเกิดใหม่โดยพระคำของพระเจ้า และได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระคำ เราเป็นจดหมายที่มีชีวิต ที่ไม่ได้เขียนด้วยน้ำหมึก แต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า ผู้ทรงพระชน ไม่ได้เขียนบนแผ่นศิลา แต่เขียนบนแผ่นดวงใจมนุษย์ค่ะ ตอนนี้พระองค์ทรงสถิตอยู่ในคุณแล้ว มือของพระองค์อยู่ในมือของคุณ และขาของพระองค์ก็อยู่ในขาของคุณค่ะ พระองค์เดินในคุณ และพูดผ่านทางคุณ พระเจ้าไปที่ที่คุณไป คุณอยู่ในพระองค์ และพระองค์ก็ทรงอยู่ในคุณด้วย ตอนนี้คุณไม่เพียงแต่อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเท่านั้น แต่คุณยังนำการทรงสถิตของพระเจ้าไปด้วย ทุกครั้งที่คุณปรากฏตัว คุณก็มาพร้อมกับการทรงสถิตของพระเจ้า นี่เป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมล่ะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์